สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยสิมาเฮ็ดไส้กรอกวุ้นเส้นเด้อจ้า ไปเฮ็ดกันเลยค่ะ เริ่มต้น พริกไทย 1 ช้อนน้อยจ้า ตำให้ละเอียดเด้อจ้า ตามด้วยรากผักชีจ้า 1 ช้อนโต๊ะจ้า ตำให้ละเอียดคือกันจ้า ก็ตามด้วยหัวกระเทียมจ้า 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตำทุกอย่างให้ละเอียดเด้อจ้า ละเอียดเรียบร้อยแล้วจ้า ตามด้วยเนื้อหมูค่ะ 2 ขีดครึ่งเด้อจ้า แล้วก็ตามด้วยมันหมูค่ะ 2 ขีดครึ่งจ้า ทั้งเบิดก็เป็นครึ่งกิโลจ้า แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ ครึ่งกิโลแล้วค่ะ ตามด้วยรากผักชี พริกไทย กระเทียมค่ะ ที่ตำเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ 1 ช้อนชาเลยจ้ะ ช้อนน้อยจ้ะ ตามด้วยน้ำมันหอยจ้ะ 1 ช้อนโต๊ะจ้า ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ วุ้นเส้นนี้แม่พลอยสิตัดแล้วเด้อค่ะ วุ้นเส้นนี้ล้างทำความสะอาดก่อนเลยค่ะ วุ้นเส้นนี้สิเป็นวุ้นเส้นสดเด้อจ้า แม่พลอยสิล้างก่อนค่ะ แล้วก็มาตัดค่ะ เป็นเส้นน้อยๆค่ะ เส้นสั้นๆนะคะ แล้วมาขยำให้เข้ากันเลยค่ะ ขยำสักประมาณ 5 นาทีค่ะ พอ 5 นาทีผ่านไปแล้วค่ะ หน้าตาสิประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาเตรียมยัดไส้กันเลยค่ะ อันนี้ไส้ก็คือล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ แม่พลอยก็สิมีกล้วยเนาะค่ะ แล้วก็สิเฮ็ดแนวนี้ล่ะค่ะ แล้วก็มัด แล้วแต่ผู้ใดมีแนวมัดก็มัดนะคะ แต่แม่พลอยบ่ได้มัดเด้อจ้ะ สิเอามือดันไว้อย่างแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ยัดเลยค่ะ ค่อยๆ ยัดไปเรื่อยๆ ค่ะ ช่วงที่ยัดใส่ไส้นี่ก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยค่ะ ยัดไปเลยค่ะ ยัดไปเรื่อยๆ ค่ะ ยัดไปเรื่อยๆ ค่ะ ค่อยๆ ไล่ไปเลยค่ะ ย้านไส้เฮาขาดนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวแม่พลอยก็สิเอาเชือกมามัดค่ะ มัดแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ